นะครับ เราก็จะตอบรับเอาจดหมายไปส่งให้เธอนะครับ ขอบคุณจริงๆ
Then please.
งั้นโปรดรับมันไปด้วย อ่า เราก็จะได้จดหมาย อืม โอเคครับ สู้นะครับ อ่า ถูกเรียก Edgar ผู้ล้างแค้นบุกรุก เขาจะโดนความบ้าคลั่งเข้าควบคุมแล้วนะครับ Edgar อ่า แล้วก็ invade เราเข้ามานะครับ ผู้ล้างแค้นเห็นไหมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เพื่อนๆเหล่าผู้มัวหมองทุกคนนะครับ วันนี้ผม Smart Style นะครับ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาทำ quest เช่นเคยนะครับ side quest ของเกม Elden Ring อ่า นั่นก็คือ quest ของ เอ็น พี ซี ที่ชื่อ Irina นะครับ หญิงสาวผู้ตาบอด แล้วก็ เอ็น พี ซี ที่ชื่อ Edgar นะครับ อ่า บิดาของเธอนั่นเองเนาะ ผู้คุมดินแดนแห่งปราสาทโมนะครับ ที่แหลมเสียงสะอื้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มการทำภารกิจ quest นี้กันเลยเนาะ ซึ่งภารกิจ quest นี้นะครับ จะทำให้เราได้รู้ถึงเนื้อเรื่อง และก็ทำให้เราสามารถที่จะเก็บไอเทมต่างๆมากมายนะครับ อ่า เยอะแยะนะครับ ที่ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับ ไอเทม quest ต่างๆนะครับ ใน quest นี้ถือว่าคุ้มค่าอีก quest หนึ่งเลยเนาะ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไอเทมที่พวกเรานั้นหมายปองนั้นก็คือ หนึ่ง ไอเทมดาบยักษ์ที่ดีที่สุดอีกเช่นเคยนะครับ ในช่วง ที่เราจะเอาได้ในช่วงต้นเกมเลยนะครับ เป็นสายดาบยักษ์ที่ไม่ควรพลาดในการทำ quest นี้นะครับ อ่ะ ภารกิจเริ่มแรกนะครับ ให้เราทุกคนอยู่ที่ พรสะพานเส้นสังเวยนะครับ อ่ะ ที่สะพานเส้นสังเวยเนาะ Weeping Peninsula เช่นเคยนะครับ อ่า เกาะด้านล่างตอนใต้ของริมเกฟเนาะ อ่า เราตั้งต้นที่พรตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราวิ่งไปหา Irina กันเลยนะครับ ข้างหน้านี่เองเนาะ เธอจะนั่ง โศกาอะไรอยู่นะครับ ตรงจุดนี้เนาะ อ่า เห็นไหมครับ เดินมาถึงคุยกับเธอได้เลยนะครับ Irina เนาะ ลูกสาวของเจ้าของปราสาท
Hello?
มีใคร อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
Is somebody there? Might I bend your ear for a moment, please?
ช่วยรับฟังข้า หน่อยได้ไหม
My name is Irina.
ชื่อของข้าคืออิริ น่า
I've escaped from Castle Morne
ข้าหนี มาจากปราสาทโมนทางทิศใต้
to the south. The servants there have rebelled.
พวกทาสรับใช้ในปราสาทก่อจลาจล
I... I can't be sure what it is.
ข้าตาไม่ดีมาตั้งแต่เกิด เลย เห็นไม่ชัดสักเท่า
My eyesight's been weak since birth, you see.
ไหร่
But I swear I heard frightful howling from all over.
แต่ข้าได้ยิน เสียงโห่ร้องกึกก้องน่าสะพรึงกลัวดังทั่ว
My good father secreted me out the castle,
ท่านพ่อช่วยพาข้าหนีออก มา
but decided himself to stay.
แต่ตัวท่านเองยังอยู่ใน ปราสาท ท่านบอกว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้บัญชาการ
He says it's his duty. As commander.
Commander อ่าเธอเป็นลูกสาวของผู้ครองปราสาทโมนนะครับ เปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ ปราสาทโมนก็คือปราสาทที่อยู่ทางทิศใต้นะครับ อ่าเนี่ยครับบริเวณนี้เนาะของแหลมเสียงสะอื้นนั่นเอง เดี๋ยวเราจะต้องมาหาบิดาของเธอนะครับ พ่อของเธอนั่นเองเนาะของ Irina เดี๋ยวพูดคุยกับเธอต่อนะครับ
I...
ข้าเป็น ห่วงท่านพ่อ
I fear for father's life. The servants are full of wrath,
พวก ทาสรับใช้ล้วนโกรธแค้นอาฆาตเราทุกคน
filled with hatred for every one of us.
ก่อกบฏนั่นเอง
They've since come for every one of the companions I escaped with.
คนที่หนีมากับข้าโดนพวก เขาทำร้ายไม่เหลือรอดแม้แต่
They haven't spared a soul.
คนเดียว
I fear it's no different at Castle Morne.
ข้าคิดว่าที่ปราสาทโมนเองก็คงได้โปรดเถิดท่าน
Please, I implore you, would you mind taking a letter to my father
ช่วยเอาจดหมายนี้ไปส่งให้พ่อข้าที่ปราสาท
at the castle?
ทีได้ไหม
My sole wish is that he escape,
ข้าอยากให้พ่อหนีออกมาจากป้อม
even if his honor should be the price.
แม้ต้องละทิ้งหน้าที่ผู้บัญชาการก็ตาม
Please.
ข้าแค่ อยากให้ท่านมีชีวิตต่อไป
I just want him to be safe.
โอเคนะครับ เราก็จะตอบรับเอาจดหมายไปส่งให้เธอนะครับ
Thank you.
ขอบคุณจริงๆ
Dearly. Then please,
ถ้างั้นโปรดรับมันไปด้วย
take this.
อ่า เราก็จะได้จดหมายของ Irina มานะครับ เริ่มต้น ภารกิจ
Deliver it to my father,
ขอร้องละ ท่านช่วยเอาจดหมายนี้ไปส่ง
who remains in the castle,
ให้พ่อข้าที่ปราสาทนะ
if you please.
โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเนื้อหาของจดหมายกันเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ จดหมายของ Irina จดหมายที่รับมาจาก Irina ส่งถึงพ่อซึ่งเป็นผู้บัญชาการปราสาทโมน ภาชนะไหมชั้นเลิศ เปรอะคราบเลือดเล็กน้อย ดูเหมือนในนั้นจะมีตัวอักษรอยู่ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเดินทางมาที่ปราสาทโมนนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีพรนะครับ ก็ให้วิ่งง่ายๆเลยนะครับ ลงมายาวๆตามทางนี้ได้เลยเนาะอ่าเพื่อมาถึงปราสาทโมนนะครับ ตรงจุดนี้ก็ระวังโกเลมยิงธนูยักษ์นะครับอ่าแต่ก็สามารถหลบได้ง่ายอยู่นะครับ ตรงหน้าปราสาทเนาะอ่าสำหรับผมนะครับ ขอตั้งต้นที่ปราสาทโมนเลยนะครับ แท่นหน้าแท่นยกปราสาทโมนอ่าโอเคนะครับ เราจะมาถึงปราสาทโมนตรงนี้แล้วนะครับอ่าไปกันเลยครับ ขึ้นลิฟต์ไปด้านบน เพื่อเอาจดหมายนะครับ ไปมอบให้ Edgar นะครับ พ่อของเธอชื่อ Edgar นะครับ ผู้ปกครองปราสาทโมนทางตอนใต้ของริมเกฟแห่งนี้นะครับ ซึ่งพ่อของเธอนั้นได้ช่วยนะครับ ให้ทหารติดตามลูกสาวเธอให้หลบหนีออกมาจากปราสาทนะครับ ในขณะที่พวกทาสรับใช้นะครับ หรือพวกลูกผสมต่างๆเนี่ยครับ มันก่อกบฏขึ้นมานะครับ อ่าก่อกบฏขึ้นมาทำให้เธอได้ส่งตัวลูกสาวเธอนั้นหนีออกมาก่อน เพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่า ส่วนตัวเขานั้นนะครับ ขออภัยนะครับ <laughs> เธอเรียกแทนว่าตัวเขานะครับ ส่วนตัวเขานะครับ Edgar นั้นก็ต้องสะสางภารกิจ อ่า ในฐานะผู้ปกครองปราสาทไว้ก่อนนะครับ อ่า เพื่อให้พวกทาสนี้มันก่อกบฏหรือช่วงชิงนะครับ ไอเทมชิ้นสำคัญของเขาไปนั่นก็คือดาบยักษ์ ที่ภารกิจนี้ที่เราหมายปอง <laughs> อยู่นั่นเองนะครับ อ่า ดาบยักษ์นะครับ โอเค เคลียร์ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปหา Edgar บนปราสาทนี่แหละ เนาะ อืม พวกบินได้นี่น่ารำคาญรำคาญ อืม โอเค เคลียร์ไป อ่า โอเคนะครับ เราจะลงมาทางด้านซ้ายนี้นะครับ เพื่อที่จะไปหา Edgar ด้านหน้านี้เนาะ โดดลงมาปุ๊บ โอเค วิ่งมาครับ ศัตรูพวกนี้เคลียร์ได้ก็ให้เคลียร์ไปก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ตามเราขึ้นไป รบกวน quest เรา อืม ตายให้หมด โอเคครับ วิ่งมาทางนี้นะครับ ขึ้นเรียบเชิงปราสาท บันไดนี้มานะครับ เราก็จะมาพบกับท่านพ่อของ Irina ด้านนี้นะครับ อ่า คุยกับเขาเลยนะครับ Edgar นะครับ
Ah, there's a face I've not seen before.
อืม ข้าไม่เคยเห็นหน้าเจ้าเลยนะ
I'm Edgar,
ข้าชื่อเอ็ดกา ร์
warden of this castle, as ordained by Lord Godric himself.
ราชาก็ ดิกแต่งตั้ง ข้าเป็นผู้ดูแลปราสาทนี้ น่ะ
But you can see how things have turned out.
แต่ตอน นี้ก็สภาพอย่างที่เห็น
The menials
พวกทาส รับใช้ก่อจลาจล
have all rebelled. They gave me good service, or so I thought.
ไอเรานึก ว่าพวกมัน ตั้งใจรับใช้
But it seems it was all an act.
ข้าเป็นอย่างดีที่ไหนได้ โดนมันต้มเสียแล้ว
Foul creatures, as it said,
สมแล้ว ที่ชื่อว่าพวกโสมม
and true enough, they're foul inside and out.
คงจะโสมมไปยัน
I'm sorry to disappoint you,
จิตใจ ข้าคงทำให้ เจ้าผิดหวังนะ
but whatever you come here to do,
ไม่ว่าเจ้าจะมีกิจอะไร
I'm afraid Castle Morne
ปราสาทมนก็คงสนองเจ้าไม่ได้อีก ต่อไป
won't hold much longer. Take this,
คิดซะว่าเป็นของไถ่โทษเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ
by way of apology.
อ่า เราก็จะได้รางวัลเล็กๆน้อยๆจากเขาก่อนนะครับ กิ่งเลียวบูชายัน อันนี้จะเป็นลักษณะเครื่องรางที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ ก็คือถ้าเราตายนั้นรูนจะไม่ตกนะครับ ใช้ได้ครั้งเดียวเนาะต่อชิ้น โอเค เราก็จะเลือกฟังก์ชันนะครับ มอบจดหมาย Irina ให้เขาไปนะครับ อ่า ส่งให้ท่านพ่อเขาเลยนะครับ
I see. From
อ้อ Irina ว่างั้นหรือ
Irina. Thank you.
ขอบใจ ข้าติดหนี้เจ้าแล้วล่ะ
I'm in your debt. But I can't leave yet,
แต่ว่าข้าคงจะยังออก จากที่นี่ไม่ได้ต่อให้ปราสาทแห่งนี้ล่มสลาย
even if the castle should fall. As commander, I must remain
ไปข้าในฐานะผู้บัญชาการ ก็ จำเป็นต้องอยู่
to ensure the treasured sword of Morne does not fall
นี่เพื่อที่จะให้ แน่ใจว่าดาบสมบัติแห่งโมน
into the wrong hands.
จะไม่ตกไปอยู่ในมือผู้ชั่วช้า อ่า เห็นไหมครับ ดาบสมบัติแห่งโมนนี่แหละครับ ดาบสุดยอดที่ภารกิจภารกิจนี้นะครับ เราจะต้องตามมาตามให้ได้นะครับ
If you see Irina, do tell her
หากเจ้าได้พบกับอิลีนา
that her father will come for her
หากหน้าที่หมดจบสิ้นลง
once he's fulfilled his duty.
แล้วพ่อของนางจะกลับไปหาเป็นแน่นะ โอเค ก็คือเราต้องช่วยเขานะครับทำภารกิจในปราสาทโมนนี้ให้เสร็จก่อน อ่า ง่ายๆก็คือเราต้องไปฆ่าบอสนะครับ ที่เป็นกบฏต่อ Edgar นะครับ ในปราสาทโมนพวกมีก็อตเทนนะครับ พวกนี้เนาะ พวกลูกผสมนะครับต่างๆ เพื่อที่จะนำดาบมาให้ Edgar ก่อน โอเคนะครับ หลังจากคุยกับ Edgar แล้วก็ส่งจดหมาย irina แล้วนะครับ เราจะลงไปด้านล่างของปราสาทนะครับ อ่า กลับไปก่อนนะครับ โอเค เพราะว่าสิ่งสำคัญนะครับ เป็นดาบประจำตระกูลของปราสาทโมนนั่นก็คือนะครับ อ่า ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ Edgar นั้นหวงแหนเป็นอย่างมากนะครับ เป็นตัวแทนของเขาได้เลยเนาะ เราต้องนำกลับมาจากการช่วงชิงไปของมิสมีกอสเทนนะครับ พวกลูกผสมเนาะ อ่า อ่า เราขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราลงไปหา Edgar ตรงนี้นะครับ ใช่ไหมครับ ฝั่งนู้นเนาะ ให้เราขึ้นบันไดลิงมา แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ เราจะลงไปด้านล่างตรงส่วนนี้นะครับ อ่า ตรงส่วนนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า จุดพรเลยนะครับ แล้วก็ไปต่อนะครับ เราจะลงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ วิวสวยมากนะครับ วิวสวยมากนะครับ จุดหมายปลายทางของเราเห็นไหมครับ นู่นเลย ลงไปตามข้างล่างนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเค ลงมาเรื่อยๆครับ ลงมาเรื่อยๆ อ่า มีของ อ่า มีกุญแจดาบหินได้ด้วยนะครับ มาเลย ปึ๊บ อ่า ตรงนี้ไม่ต้องสู้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในสถานะที่ยังไม่พร้อมสู้เรานะครับ พวกนี้ อ่า หลังจากนี้นะครับ ให้เราลงโดดลงหลังคาตรงนี้ ปึ๊บ อืม โอเคนะครับ อ่า เราต้องหาทางลงอีกนะครับ อืม อ่า โอเค ลงตรงนี้ได้เลยนะครับ ปึ๊บ ด้านนี้จะมีของนิดหน่อยนะครับ เห็นแวบๆ อ่า หญ้าแหวนทองสีหม่น โอเคครับ ออกมาทางด้านซ้าย ปึ๊บ หวาดเสียวนะครับ ปราสาทมูล ปราสาทมูล โอเคนะครับ โอ้โห วิวสวยมาก อ่ะ ลงไปเรื่อยๆครับ อ่า ตรงนี้นี่เอง ลงไปหน้า ป้อมตรงนี้เนาะ ต้องเรากระโดดดีๆนะครับ ตรงนี้ มันจะมีคือมีคานตรงนี้อยู่นะครับ ก็ ลงดีๆ ด้านล่างมีหนูด้วยนะครับ อืม ต้องระวังด้วย ปึ๊บ อ่า ไม่ต้องสู้ก็ได้นะครับ วิ่งออกมาเลย โอเค อ่า มันตาม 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 อืม โอเค อ่ะ ลงมาสะพานตรงนี้นะครับ เราก็จะลงไปด้านล่างกันเลย จะไปซะ อ่า ตายซะ โอเค อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ เราจะลงบันไดลิงตรงนี้ก็ได้นะครับ บันไดลิงตรงนี้เนาะ ปึ๊บ โอเคเนาะ หลังจากนั้นนะครับ อ่ะ อาจจะไปเก็บของฝั่งนู้นก่อนก็ได้นะครับ แวบๆ เห็นแวบๆ ไกลๆ ปูยักษ์ ปูยักษ์ โอเค เก็บของครับ โอ้โห ธนูเฉยๆ ระวังครับ แรงซะด้วย ไปครับ ไปเลย เสียเวลา เราไปกำจัดบอสดีกว่านะครับ ด้านหน้านี่เองเนาะ แมงกะพรุนเยอะแยะไปหมดนะครับ อ่า ตัวแดงๆ ตัวแดงๆ อยู่ด้านในนะครับ เราก็จะมาถึงหน้าห้องบอสนะครับ ที่ Edgar นั้นระบุว่านะครับ พวกบิสมีก็อตเทนนะครับ ลูกผสมสิงโตพวกนี้เนาะ พวก พวกทาส อ่ะ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ summon Edgar นะครับ เห็นไหมครับ อ่า ขึ้นเป็น เอ็น พี ซี ช่วยเราต่อสู้นะครับ กับพวกนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราได้อัญเชิญเป็นพันธมิตร จากการช่วยเหลือเขาแล้วเนาะ ตกลงจะช่วยเหลือเขา ผมก็จะอัญเชิญเขานะครับ มาช่วยสู้กับเรา มาแล้ว ไปกันเลยครับ อ่า ทีนี้เราก็จะมีพรรคพวกเยอะแยะไปหมด จะได้สู้กันแบบ อ่า ซัดกันแล้ว ซัดกันแล้ว ตรงนี้เวลาสู้เราก็ระวังตกน้ำตกเหวด้วยนะครับ อืม โอเคครับ สู้กันเลย มีพลังแห่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ Edgar เรา อืม อืม อ่า เรียบร้อย ปึ้ง อ่า ไอเทมที่เราตามหามานานนะครับ สุดยอดดาบใหญ่ร้อยประสาน นี่คือไอเทม คุณสมบัติสำคัญนะครับ ผู้ครองปราสาทโมนนั่นเองเนาะ ดาบใหญ่ร้อยประสานนะครับ โอเค เก็บสุดแล้วก็มาแตะพรตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการ อ่า ปลอดภัยไว้ก่อนตรงนี้นะครับเนาะ เรามาดูคุณสมบัติของดาบใหญ่กันเลยนะครับ อาวุธในตำนานแห่งปราสาทโมนเห็นไหมครับ เป็นหนึ่งในอาวุธในตำนานเลยนะครับ ดาบใหญ่แห่งการแก้แค้นแบกรับโทสะและทุกระทมนับไม่ถ้วน หนึ่งในอาวุธในตำนาน อ่า อาวุธในตำนานชิ้นแรกนะครับ ในการเริ่ม quest ของ Edgar แล้วก็ Irina นะครับ เห็นไหมครับ ในอดีตวีรชนจากอาณาจักรล่มสลายที่เหลือรอดเพียงผู้เดียว เก็บรวมดาบจากนักรบทุกคนในตระกูลและต่อสู้ และสู้ต่อไม่หยุดยั้งนะครับ ทักษะการต่อสู้คำสาบานล้างแค้น อืม สาบานต่อดาบใหญ่ว่าจะล้างแค้นให้เผ่าพันธุ์ เพิ่มค่าพลังทุกอย่างชั่วคราว ชั่วขณะที่สาบานระดับความมั่นคงจะเพิ่มขึ้นด้วย อ่ะ คุณสมบัติพิเศษนะครับ ท่าพิเศษของเจ้าดาบใหญ่ร้อยประสานดาบในตำนานเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือเพิ่ม buff เหมือนเราเปิดมหารูนเลยนะครับ เพิ่ม buff ทุกอย่างเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาถืออาวุธชิ้นนี้กันเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดู stat นะครับ ค่า stat ของ scaling เสริมพลังก็จะ เป็นการบิวนะครับ stat ของสาย strength เป็นหลักเลยนะครับ อ่า strength dex แต่ว่าเน้นไปที่ strength เป็นหลักเนาะ เพราะว่าให้ scaling ที่เริ่มต้น C เลยนะครับ ยังไม่ได้ตีบวกอะไรนะครับ อ่า Physical Damage ก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ อ่า เรามาดูเงื่อนไขของการถืออาวุธชิ้นนี้ได้นะครับ ก็คือเราต้องมีความแข็งแกร่งที่ สี่สิบ นะครับ อ่า ก็คือเลเวลเราก็น่าจะสักประมาณ สามสิบ กว่าๆ สี่สิบ นะครับ ก็จะสามารถถือดาบในตำนานชิ้นนี้ได้เนาะ แล้วก็ Dex นะครับ สิบสี่ นะครับ Dex สิบสี่ อ่า ซึ่งผมตอนนี้มีความแข็งแกร่ง สี่สิบสาม ก็ เดี๋ยวผมจะถือเลยแล้วกันนะครับนะ โอเค เพื่อ เป็นการเห่อดาบใหม่นะครับ <laughs> โอเคไหมครับ อ่า การโจมตีนะครับ โจมตีแบบอาวุธปกตินะครับ อ่า ก็คือการกด อาร์ หนึ่ง เนาะ การโจมตีแบบอาวุธหนักนะครับ ปึ้ง ปึ้ง อืม โอเค การโจมตีด้วยท่าพิเศษนะครับ เรามาดูนะครับ มันจะเป็นการ buff ค่าพลังต่างๆ อย่างที่มันได้แจ้งไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ เออ เหมือนเราเปิดใช้มหารูนยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ค่า resist ต่างๆนะครับ buff หมดเลย ต้านทาน bleeding ต้านทานสถานะเสื่อมสลาย ต้านทานมรณะนะครับ ต้านทานพิษนะครับ ต้านทาน Scarlet Rot อย่างเงี้ยครับ buff หมดเลยเนาะ กลับไปหา Edgar นะครับ หลังจากที่กำจัด มิสมีก็อตเทนนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าการวิ่งเนาะ อ่ะ เราก็จะไปหา Edgar กันเลยนะครับ อ่า พอเรามาถึง Edgar นะครับ เราก็คุยกับเขาได้เลยนะครับ
I'm in your debt for keeping the sword from those fallen creatures.
ข้าซึ้งใจท่าน นักเพราะท่านดาบเล่มนั้นจึงไม่ตกไปอยู่ในมือของพวกโสมม
I'm no longer bound by duty.
เท่านี้ข้าก็หมดหน้าที่แล้ว
Once I've
ข้าจะไปรับอิลี
rescued Irina, I will spend my remaining days with her.
น่าจากนี้ไปจะมีชีวิต อยู่เพื่อนาง
Thanks to you, I will be reunited with Irina and devote my remaining days to her. Irina has a gentle nature, though.
อ่า โอ เคนะครับ Edgar ก็จะ
I only hope it remains intact.
สามารถไปหา Irina ได้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะกลับไปที่ Irina นะครับ อ่า เปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ ไปที่สะพานเส้นสังเวยเนาะ จุดที่ Irina อยู่นะครับ อ่า โอเค วิ่งลงมาเลยครับ อ๋อ โอเค เศร้าสลดหดหู่เหลือเกินนะครับ อี Irina นะครับ ก็ได้เสียชีวิตเรียบร้อยเนาะ แล้วก็มีลักษณะเหมือนดาบนะครับ ดาบประหัตประหารเสียบอยู่ที่ศพเธอเนาะ ก็แสดงว่าเธอถูกฆ่านะครับ โดยใครบางอย่าง แล้วก็ Edgar ก็กำลังเศร้าโศกโศกาเสียใจอย่างมากนะครับ แล้วก็เก็บสะสมความแค้นอย่างมากเนาะ เดี๋ยวเรามาคุยกับ Edgar กันเลยนะครับ
Irina,
Irina
how could this be?
ทำไมถึง
My daughter deserves better.
ลูกสาวข้าไปทำอะไรให้
The fault lies with me.
ความผิดของข้าหรือ
I chose duty over my daughter's safety.
ข้าเลือกผู้บัญชาการแทนที่จะเลือกเจ้า
And
นี่สินะ
that is how fate has answered.
กรรม ตามสนอง โอเคครับ ก็เขาก็จะรู้สึกผิดนะครับว่าเขาเลือกหน้าที่มากกว่าเลือกลูกสาวตัวเองนะครับ ในการปกป้องปราสาทโมนั่นเองเนาะทำให้อ่าถูกลอบสังหารจากใครบางอย่างนะครับ โอเคนะครับ
I'll find them.
ข้าจะหาให้พบไอ้พวก
The foul wretches responsible for this.
เดรัจฉานที่ทำให้เจ้าต้อง ประสบ
I'll hunt them down and exterminate every last one of them.
หาให้มันพบแล้วขุดราก ถอนโคนพวกมัน
Rest assured,
อิริน่าข้าจะทำให้
Irina,
จงได้
it will be done.
อ่า ก็มาประมาณว่าเขาจะตามล้างแค้นนะครับ ฆ่าล้างโคตรคนที่ฆ่า Irina ตายนะครับ อ่า โอเคนะครับ
I'll find them.
เห็นไหมครับ
The foul wretches responsible. I'll hunt them down. Rest assured.
อ่า โอเค อ่า หลังจากตรงนี้ Edgar ก็จะเก็บสะสมความแค้นอย่างมากนะครับ อ่า ซึ่งเขานั้นจะออกตามฆ่านะครับ ลูกผสมนะครับที่เป็นทาสก่อกบฏเหล่านี้เป็นหลักเลยนะครับ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ การจะดำเนินภารกิจ quest ของ Edgar และ Irina ต่อนะครับ ให้เราเปิดแผนที่มาแล้วก็ วิ่งมาที่ Liurnia of Lake นะครับ ทะเลสาบลิโอเนีย บริเวณจุดนี้นะครับ จะเป็นกระท่อมล้างแค้นเนาะ อ่า เดี๋ยวผมขอตั้งต้นที่เขตวิหารนะครับ พรตรงลิโอเนียตรงนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่เขตวิหารนะครับ พรตรงนี้เดี๋ยวผมจะวิ่งมาที่กระท่อมล้างแค้นตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะ มุ่งหน้าไปเลยนะครับ ตรงนี้เราก็จะพบว่ามีแต่เศษซากพวกลูกผสมนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้เราจะโดน invader นะครับ เห็นไหมครับ มันบังคับตกมานะครับ แล้วก็จะมีพวกซากศพต่างๆนานาตรงนี้นะครับ อ่า ถูกเรียก Edgar ผู้ล้างแค้นบุกรุก เขาจะโดนความบ้าคลั่งเข้าควบคุมแล้วนะครับ Edgar อ่า แล้วก็ invade เราเข้ามานะครับ ผู้ล้างแค้นเห็นไหมครับ อ่า นั่นก็คือเขาได้ถลำลึกไปกับเพลิง Frenzy Flame นะครับ หรือเพลิงคลั่งนะครับ ผู้ล้างแค้นนั่นเองเนาะ อ่าทำให้เขาต้องมาโจมตีไม่เลือกหน้านะครับ Edgar พ่อของ Irina เดี๋ยวเราต้องกำจัดเขานะครับ ตรงนี้นะครับ อืมกระท่อมผู้ล้างแค้นไหมครับ โอเค มา อืม อืม แรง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  แรง เรียบร้อยครับ อ่า พอฆ่าเขาเสร็จนะครับ เราก็จะได้รางวัลตอบแทนก็คือ องุ่นชาบริลีนะครับองุ่นชาบิรี ง้าวอัศวินเสียดินแดนนะครับ บวกแปดเลยทีเดียวเนาะ อ่า ก็ดีเหมือนกันนะครับ บวก สูงเลยทีเดียว ลูกชิ้นเนื้อดิบ ก็ถึงจุดนี้เราก็จะจบสิ้นภารกิจของ Edgar นะครับ อ่า และ Irina เนาะ แล้วก็สำหรับผู้ที่อยากเสพเนื้อเรื่องในส่วนของ part นี้นะครับ อย่าลืมว่า quest ของ Edgar และ Irina นี้ จะเป็นการทำให้ unlock นะครับ ปลดล็อก quest ของไฮยิต้านะครับ ซึ่งเป็น เหมือนจะเป็นร่างใหม่ของ Irina นะครับ ถ้าใครอยาก อ่า จบ ending ของ Elden Ring แบบ อ่า เขาเรียกว่า Frenzy Flame นะครับ อ่า Lord of Frenzy หรือราชาเพลิงคลั่งนะครับ ก็จะต้องดำเนิน quest นี้เป็นสารตั้งต้นเลยนะครับ เป็น quest แรกเนาะ เพื่อ unlock quest ของไฮยิต้านะครับ ในการดำเนินภารกิจ Lord of Frenzy ในตอนท้ายสุดของ Elden Ring ได้อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับเนื้อเรื่องในส่วนของ part นี้นะครับ อ่า ราชาเพลิงคลั่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้การรับชมรับติดตามนะครับ ท่านใดยังไม่กดติดตามช่อง Smart Style นะครับ ขอความกรุณาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเนาะ จะเป็นพระคุณนะครับ อย่างยิ่งเลยในการพัฒนาทำคลิปนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะ สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ